สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีฮะอันยองครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Hug Gus ช่อง recap นางงาม ที่ไม่สนหรือสุดท้ายใดๆบนโลกใบนี้คุณผู้ชมนะฮะวันนี้ก็คือใส่วงใส่มาสก์มาหนึ่งนะฮะมาสก์ Miss Universe นะฮะของที่ระลึกจากการประกวด Miss Universe ที่ผ่านมานะคุณผู้ชมนี้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับจากอเมริกาด้วยนะขอบคุณคุณบุ๊กด้วยนะฮะได้เห็นการใส่แล้วเนาะนะครับใดๆก็ต้องบอกว่าขออนุญาตถอดก่อนหนึ่งนะเพราะว่าหายใจลำบากมากคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าด้วย material ของมันด้วยเนื้อผ้าค่อนข้างจะหนามากถึงมากที่สุดนะฮะไม่เหมาะกับการใส่ในชีวิตประจำวันจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยนะฮะสัก สองสาม ครั้งก็น่าจะหลุดแล้วนะครับเนาะเหมาะกับการเก็บเป็นที่ระลึกมากกว่านะฮะยังไงก็ขอขอบคุณคุณบุ๊กอีกครั้งหนึ่งด้วยที่ส่งมาสมาให้กัดนะฮะจะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะฮะคอนเทนต์ของเราเราจะพามาพูดถึงมิเรียมสอนพลมาศกันนะฮะที่คาดว่าจะมาลงประกวด Miss Thailand World ในปีนี้ Miss Thailand World นะฮะใดๆก็ต้องบอกว่าตอนนี้เวที Miss Thailand World ก็ตื่นแล้วคุณผู้ชมตื่นตื่นแล้วก็ตื่นแล้วนะฮะหลังจากที่หลับไหลมานานไม่มีกระแสไม่มีอะไรเลยนะจนคิดว่าจะยกเลิกการจัดประกวดไปแล้วนะฮะเอาจริงๆนะฮะเพราะว่าเป็นเวทีหนึ่งเดียวในไทยที่คิดว่ามันได้มีความตื่นเต้นมันได้มีความแบบฟูฟ้าอลังการอะไรเงี้ยเหมือนจัดประกวดแบบแต่ละปีไปอะนะฮะความหวังที่จะเห็นมงฟ้ามงแรก ไม่มีนะฮะจนปีนี้ได้ข่าวว่ามิเรียมสอนพรหมาสกับตัวเต็งคนอื่นๆจากเวทีอื่นๆเนี่ยจะมาลงประกวดในปีนี้คุณผู้ชมนะฮะมันก็ทำให้ปีนี้การประกวด Miss Thailand World เนี่ยมีสีสันแล้วคือแฟนนางงามมาสนใจนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเมาส์กันนะฮะใครเข้ามานะฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะขอคนละหนึ่งไลค์เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะ เรามาพูดถึงเกณฑ์จัดการประกวดของเวที Miss Thailand World ปีนี้กันก่อนนะฮะเกณฑ์การรับสมัครผู้เข้าประกวดนะฮะต้องบอกว่าปีนี้ก็ค่อนข้างจะฮือฮามากนะสำหรับแฟนๆนางงามนะครับเพราะว่าเวที Miss Thailand World ในปีนี้ก็คือรับสมัครตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะฮะก็คือเด็กม สี่ เอาง่ายๆเด็กม สี่ ก็สามารถที่จะสมัคร Miss Thailand World ได้แล้วนะฮะตั้งแต่อายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะก็คือเกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเด็กเพิ่งที่จะจากม.ต้นเพิ่งที่จะขึ้นม.ปลายม สี่ เนี่ยก็สามารถลงประกวด Miss Thailand World ได้แล้วหนึ่งนะฮะซึ่งคำถามคือ ถ้า คนมงในปีนี้ อายุ สิบหก ปีจริงๆ นะครับพอไปประกวด Miss World เนี่ยจะสู้กับนางงามละตินได้ไหมจะสู้กับแถบปัวโตริโก ที่เป็นเจ้าภาพได้ไหมนะฮะแถบละตินเวเนซุเอลานะต่างๆแม้แต่แถบเอเชียเองเนี่ยอย่างฟิลิปปินส์อย่างอินโดเนี่ยจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยถ้าสมมติว่าเด็กอายุ สิบหก ปีมงจริงๆนะคะนอกเหนือไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม คือไม่แน่ใจว่าเด็ก สิบหก เนี่ยจะรับความกดดันจากแฟนนางงามไทยได้หรือเปล่า นะฮะแน่นอนว่าถ้าคุณก้าวขาลงสมัครประกวดแล้วเนี่ย แฟนนางงามไทยเนี่ยจะจับตามองตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองตั้งแต่วันที่สมัครเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องลุคเรื่องการพูดจาใดๆอะไรเงี้ย บุคลิก แฟนนางงามดูหมดนะฮะแล้วถ้าแฟนนางงามหลายคนไปติน้องอ่ะสิบหกปีเนี่ย นะน้องจะรับแรงกดดันตรงนี้ได้หรือเปล่าน้องจะมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่า อันนี้ประเด็นสำคัญคุณผู้ชม เอาตรงๆนะ เรามองว่าเด็กสิบหกปีอะยังเด็กไปนะสำหรับเรานะไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะ แต่สำหรับเราอะเรามองว่าเด็กสิบหกปีอะเด็กเกินไปในการที่จะประกวดนางงาม นะฮะ เราว่าสิบแปดปีกำลังดี สิบแปดปีกำลังดี จริงๆเพราะว่าเรามองว่าสิบหกปีอะ เพิ่งมาจากมอต้นเองแล้วมันยังไม่ได้สาวสะพรั่งเต็มตัวอะไรเงี้ย นะฮะ อืมก็เลยเป็นห่วงน้องคุณผู้ชมนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าเกณฑ์การรับสมัครสิบหกปีเนี่ยนะฮะ จะมี มาสมัครกันสักกี่คน นะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะฮะและสิบหกปีเนี่ยจะมีโครงการอะไร นะฮะจะมีโครงการอะไรนะเพราะว่าต้องบอกว่าการประกวด Miss World เนี่ย นะฮะยายป้าจูเนี่ยคุณป้าจูเนี่ยเขาก็มองโครงการนะฮะเป็นหลัก นะฮะ charity ต่างๆมีไหมนะไม่ใช่ว่ามาทำแบบลมๆแล้งๆนะฮะเฉพาะการประกวดนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีมานะฮะ อืมถ้าทำอย่างนี้ไปอ่ะ ต่ออีกสิบปีอีกร้อยปีแล้วก็ไม่ไม่ได้มงฟ้าสักทีอ่ะนะครับถ้าเราถ้าเรายังทำการกุศลแบบผักชีโรยหน้าอยู่นะฮะ เพราะว่าเราเราเราก็รู้เองว่าปัจจัยสำคัญในการที่จะได้มงเนี่ยนางงามจะต้องแบบมีจิตอาสานะมีโครงการของตัวเอง นะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าเป็นห่วงกองของประเทศไทยนะฮะเอาง่ายๆนะว่าเรายังไม่ตอบโจทย์ยาพระจูสักปีหนึ่ง นะฮะไปมากสุดก็คือรองหนึ่งนิโคลีนอันนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะโครงการต่างๆคือเขาทำเป็นเป็นรูปธรรมอ่ะเราได้เห็นกันน่ะนะครับ อืม เราจะมองว่า เราอยากให้เวทีในไทยอ่ะ นะเริ่มมองเห็นคุณภาพนางงามที่มีจิตอาสาจริงๆที่มันตอบโจทย์ตอบตอบบริบทนะฮะ ที่มันตอบใจจูจริงๆนะฮะเราจะได้มงฟ้าสักทีคุณผู้ชม อืม เป็นห่วงนะเป็นห่วงถึงสิบหกปีจะมีโครงการอะไรไหม นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของมิเรียมสอนพรหมาสกันนะฮะรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า นะปีฟ้าใส นะฮะทำไมถึงเป็นมิเรียมสอนพรหมาสมาลงประกวดเวที Miss Thailand World ในปีนี้นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้แฟนคลับนะฮะแฟนนางงามก็แบบเอ้ยมิเรียมมาลงสิ Miss Thailand World เนี่ยเหมาะกับเธอนะเหมาะกับบริบทเวทีนะความสวยความหวานอะไรเงี้ยมัน คือความเป็น Miss Thailand World มันตีตาหน้าอยู่บนมิเรียมอ่ะมิเรียมอาจจะเป็นมงฟ้ามงแรกของประเทศไทยก็ได้อะไรเงี้ยแฟนคลับก็เชียร์จ้ะเชียร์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 แล้วทีนี้ยังไงเข้าไปส่องใน ไอ จี มิเรียมปรากฏว่านาง follow ไอ จี Miss World อยู่แม่ นะฮะนาง follow ไอ จี Miss World อยู่นั่นมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ที่นางจะมาประกวด Miss Thailand World เนี่ยมีสูง นะครับมีสูงแล้วถ้ามาจริงๆก็คือการประกวดในปีนี้ก็อาจจะสนุกนะแฟนนางงามก็อาจจะโฟกัสการประกวด Miss Thailand World มากยิ่งขึ้นนะฮะ อืม เพราะต้องบอกว่า เนี่ย <laughs> มันไม่ค่อย popular เท่าไหร่นะฮะมันไม่ค่อยเป็นที่น่าสนใจเท่าไหร่นะสำหรับการประกวด Miss Thailand World บ้านเรานะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราไปประกวด Miss World เนี่ยเนี่ยป้าจูไม่ค่อยจับเราเข้ารอบไปปีไหนเนี่ยความหวังของเรามันก็ริบหรี่ทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ยแฟนนางงามก็เลยไม่ค่อยสนใจนะฮะแต่ถ้าเราได้นางงามที่มีคุณภาพจริงๆนะฮะมีคุณสมบัติต่างๆที่มันจะเป็น Miss World จริงๆเนี่ยยังไงเราก็เชียร์คุณผู้ชมนะฮะซึ่งถ้าเป็นมิเรียมมาลงประกวดในปีนี้เราเชื่อว่าอย่างที่บอกไปสนุกสนุกแน่นอนนะฮะเพราะต้องบอกว่า มิเรียมเนี่ยตัวจริงคือสวยมากมากถึงมากที่สุด นะฮะออร่าจับผิวพรรณดีทุกอย่างดีไปหมด นะฮะ คือต้องบอกว่ามิเรียมเนี่ย performance ของเขาบนเวที Miss Universe Thailand เนาะถ้าใครได้ดูกันเอาตรงๆคืนนั้นก็ต้องบอกว่าฟ้าใสม้วนเดียวจบจริงๆเนี่ยม้วนเดียวจบจริงๆแล้วก็คือมิเรียมเนี่ย performance การเดินเนี่ยของนางก็ค่อนข้างที่จะ กลางๆอ่ะ คือไม่ได้ปังอ่ะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูก่อนเปิดให้ดูก่อนไปดูตอนที่นางประกวด Miss Universe Thailand กันว่าการเดินของนางเป็นยังไงนะฮะ
หมายเลขสามสิบเอ็ดมิเรียมสอบประมาท
มิเรียมสอนพรหมาส ต้องบอกว่ามิเรียมตอนที่ประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยคือนางได้ได้เปรียบในเรื่องของความสูงคือสูงมากคุณผู้ชมนะฮะมันมันเลยทำให้นางดูเด่น นะฮะ แล้วปีนั้นน่ะด้วยความที่ว่านางเป็นนางแบบแล้วก็คือมาประกวดนางงามแฟนนางงามก็เลยให้ความสนใจนะครับ แต่ก็ต้องพูดตามตรงว่าการเดินของนาง performance ของนางมันยังไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะอ่ะทุกคนลองดู
สอนพรหมมาศอายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้ แปดสิบห้า เซนติเมตร การศึกษา Certificate of Ministry สถาบัน
อืม
Bethel School of Supernatural Ministry ประเทศสหรัฐอเมริกา
แล้วก็จะบอกว่าไม่ห่วงนะถ้าแบบว่าไปประกวดมิสเวิลด์เพราะว่าชุดว่ายน้ำก็คือ น่าจะไม่ได้ใส่มั้งยุคหลังๆมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ่นก็คือไม่ห่วงนะครับเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่แล้วถูกต้องไหม
เลขสามสิบเอ็ด มิเรียมสอนพรหมมาศ
อ่า
เธอเติบโตมาในครอบครัวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก
เนี่ย
เธอจึงอยากที่จะส่งต่อ
คำว่ามิสเวิลด์ตาหน้ามิเรียมอ่ะอยู่บนหน้ามิเรียมอ่ะนางเหมาะกับบริบทเวทีมิสเวิลด์มากกว่านะฮะ
ที่เธอได้รับให้กับคนอื่น เพราะสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุด
เพราะว่าความเป็นมิสเวิลด์อ่ะมันจะมีความหวานแล้วก็แบบความง่วงความเนือยนิดนึงอ่ะอันนี้พูดตรงๆนะนะฮะนางงามก็จะมีความแบบเนือยๆง่วงๆนิดนึงเวทีมิสเวิลด์อ่ะแต่ว่ามันสวยสวยจริงๆก็คืออย่างเงี้ยมิเรียมตอบโจทย์คุณผู้ชมเอาจริงๆนะฮะ
คือการ
หมายเลขสามสิบเอ็ด มิเรียม สอนพม่า
อืม
My national costume to be completely made of gemstones. I don't know if that's possible, but I believe that Thailand is a country so full of many beautiful treasures.
การพูดของนางอ่ะ บุคลิกของ นางอ่ะ มันจะแบบเนิบเนิบเนิบ
And
เนิบอะไร
I would love to see that displayed around the world, whether it's the uh, resources that we have in our land or the beautiful hearts that we have in the people.
อย่างเงี้ย ไม่เหมาะกับมิส เวิลด์ เพราะถ้าเป็น miss universe การพูด
I think it would represent Thailand so well to just wear gemstones.
มันจะมันจะดูแบบกระฉับกระเฉงมากกว่านี้คุณผู้ชม
L
นะฮะ
is for the way you look at me.
อ่ะร้องเพลงก็ได้หนึ่ง
O
นะฮะแน่นอนว่าไปร้องเพลงให้จูฟัง
is for I see.
จูชอบแน่นอนจ้ะนะฮะมิเรียมร้องเพลงได้นะจ๊ะ
Very, very.
จากที่เราไปไล่ดูนะฮะคุณผู้ชมใน ไอ จี ของนางเนี่ยนะก็เห็นว่าลุคต่างๆของมิเรียมก็คือค่อนข้างที่จะแต่งออกมาหลายลุคมากนะฮะ แต่ลุคเดียวเนี่ยที่เรามองว่ามิเรียมรอดมากถึงมากที่สุดก็คือ ลุคแบบเผยผิวนะฮะลุคแต่งหน้าโทนธรรมชาติ natural อะไรเงี้ยมิเรียมจะสวยมากคุณผู้ชมด้วยความที่ว่าอะไรหนึ่งเลยนะเป็นคนที่ผิวสวยมากผิวขาวออร่ามากคุณผู้ชมถ้าถมเยอะเนี่ยยิ่งผิวขาวยิ่งถมเยอะเนี่ย ยิ่งไม่สวยนะฮะ ถ้าแต่งหน้าโทนธรรมชาติเนี่ยมิเรียมคือแบบโอ้โหนางพญาจริงๆนะส่วนตัวนะเราเคยเจอนางตัวจริงนะนะฮะเดินผ่านเนี่ยเพื่อนของเราเนี่ยต้องหันหลังกลับไปมองนางอะนะต้องหันหลังหลังกลับไปมองแล้วถามว่าใคร นะเพราะคือเหมือนแบบเหมือนนางฟ้าเดินดินน่ะคุณผู้ชมคือหุ่นแบบสูงสูงหนึ่งนะผิวสวยออร่าหนึ่ง เนี่ยทุกคนต้องหันมองต้องหันมองเอาจริงๆนะไม่รู้ว่านางมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่านะทำไมถึงผิวถึงได้สวยขนาดนี้นะหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรทำไมถึงทำให้ตัวเองได้ออร่าได้มากถึงขนาดนี้นะฮะไม่รู้ว่าเคล็ดลับของนางคืออะไรนะนะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยวันนี้เรามีเคล็ดลับมาบอกคุณผู้ชมแน่ๆนะฮะอาจจะใกล้เคียงกับมิเรียมก็เป็นได้นะนั่นก็คือนี่เลยนะฮะเรามี น้ำผลไม้สกัดเย็นนะฮะมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะก็คือ Feel Fruit นะฮะ Feel Fruit นะฮะตัวนี้เป็นน้ำสกัดผลไม้เย็นซึ่งต้องบอกว่ามีห้าสูตรคุณผู้ชมนะฮะแล้วแต่ทุกคนจะเลือกกันนะฮะแต่ว่าหลักๆเนี่ยนะที่เรายกมาให้ดูก็จะมีเป็นแอปเปิลแครอทสับปะรดเนี่ยผสมกันหนึ่งนะฮะมะเขือเทศแครอทสับปะรดผสมกันหนึ่งนะฮะแล้วก็มีบีทรูทแอปเปิลเลมอนเนี่ยผสมกันหนึ่งถามว่าทำไมต้องผสมกันนะฮะแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีสรรพคุณแตกต่างกันนะฮะอย่างเช่นตัวแอปเปิลเนี่ยแครอทสับปะรดเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยนะฮะล้างสารพิษได้คุณผู้ชมนะฮะต้องบอกว่าการดื่มน้ำผลไม้สกัดเย็นเนี่ยมันจะช่วยประหยัดเวลาของคุณได้มากถึงมากที่สุดนะฮะเอาจริงๆคือเราไม่ต้องนั่งเคี้ยวอ่ะมันเสียเวลานะก็คือแบบสกัดเย็นเลยกินเลยกินเลยคุณผู้ชม แล้วจะบอกว่าดื่มง่ายมาก นะฮะดื่มง่ายมากจริงๆมันจะทำให้คุณประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็คือดีต่อสุขภาพด้วยนะฮะแล้วจะบอกว่า Feel Fruit เนี่ยนะฮะ Feel Fruity ทานแล้วรู้สึกว่า feel good มากคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่ามันทำให้คุณเนี่ยต่อต้านอนุมูลอิสระได้นะฮะผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งเปล่งประกายและแน่นอนว่าเขาไม่ใส่ไซรัปเพิ่มนะความหวานใดๆจะเป็นความหวานจากผลไม้ของเขาแท้ๆนะฮะดื่มง่ายมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้ไปลองกันนะฮะยังไงก็ลองมาสั่งกันได้นะฮะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคุณผู้ชมนะฮะ Feel Fruity ทานแล้วจะรู้สึกว่า Feel Good มากนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับเนาะอ่ะไปพูดถึงมิเรียมกันต่อนะฮะอย่างที่บอกไปเนาะก็ไปรอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะมาประกวดไหมนะฮะต้องไปรอลุ้นกันนะฮะเพราะว่าก็ต้องรอดูกำหนดการนะว่าเวที Miss Thailand World เนี่ยจะเปิดรับสมัครวันแรก วันไหนนะฮะแล้วก็ตัดสินจริงๆเนี่ยวันไหนนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้นะฮะ เราก็น่าจะเชื่อว่าอาจจะจัด ก่อนที่จะจัด Miss World สักเดือนสองเดือนหรือเปล่านะก็คือตัวแทนในปีนี้ก็คือต้องค่อนข้างพร้อมมากๆเช่นกันเหมือนเวที Miss Universe เนาะเอาจริงๆอีกคนหนึ่งนะฮะที่มีข่าวแว่วมาว่าจะลง Miss Thailand World เหมือนกันก็คือ ซามีนานะฮะซามีนา Top สิบ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ คุณผู้ชมนะฮะตกใจไหมแล้วก็ตกใจนะตกใจแล้วก็แบบว่าไม่คาดคิดว่านางจะมาลง Miss Thailand World อะคือมันเกินความคาดฝัน นะของแฟนนางงามเพราะว่าต้องบอกว่าลุคของนางอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะว่ามันค่อนข้างจะดูแตกต่างจากความเป็นเวที Miss Thailand World นะฮะเพราะว่าซามิน่าหนึ่งเลยลุคของนางเนี่ย มันดูแบบเป็นสาวผิวสีนะคะสองเลยความมาดมั่นความมั่นใจของนางเนี่ยการพูดการจาของนางเนี่ยมันยังดูไม่ใช่เวที Miss Miss World อะนะฮะมันยังดูไม่ค่อยจับใจจูนะฮะก็เลยเป็นนางงามที่ค่อนข้างที่จะเกินคาดมากนะในการที่จะมาลงประกวด Miss Thailand World ในปีนี้เนาะ นะฮะถ้าซาบีน่าอยากที่จะได้มงจริงๆนะในความคิดเห็นของเรานะนางน่าจะปรับลุคให้ตัวเองดู soft มากขึ้นการพูดอะไรเงี้ยให้มันดูแบบดูช้าลงนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ การปรับลุคต่างๆเนี่ยให้มันดูหวานมากยิ่งขึ้นให้มันตอบโจทย์ความเป็นป้าจูอ่ะป้าจูชอบอะไรแบบเป็นแบบว่าสีพาสเทลดูแบบว่าโอ้โหอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์สีสันแบบว่าชมพูหวานแหววอะไรเงี้ย ต้องประมาณนั้นนะฮะต้องประมาณนั้นเนาะซาบีน่าจะแบบว่ามันๆเดินชดๆนางพญาเหมือน Miss Universe Thailand ไม่ได้นะฮะต้องปรับบุคลิกปรับแบบว่าเออบริบทของตัวเองเนี่ยให้มันเข้ากับเวทีให้ได้มากที่สุดเนี่ย ให้มัน soft soft ลง นะฮะ soft ลง ซึ่งก็ต้องมารอดูว่าถ้าถึงหน้างานแล้ววันรับสมัครแล้วเนี่ยซาบีน่าอาจจะเป็นลุคอีกคนหนึ่งก็ได้ นะฮะลุคอีกคนหนึ่งก็ได้อันนี้ต้องมารอลุ้นกันเราเป็นคนที่ลุ้นซาบีน่ามากที่สุดเพราะว่าถ้าบอกว่าจะมาประกวดจริงๆเนี่ย ลุคคือสิ่งสำคัญที่จะต้องปรับเลยนะฮะบุคลิกการพูดการจาอะไรเงี้ยหรือว่าแบบความมั่นมั่นมั่นใจต้องแบบ drop ลงมาอีกสัก สองสาม step นะฮะจะปังปุริเยนะฮะ อีกคนหนึ่งนะฮะคนนี้ฟันธงแน่นอนล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์ที่จะมาลงประกวดนะครับก็คือ นางสาวเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะนางสาวเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือการนะฮะ การคือตรงๆก็แอบแปลกใจอยู่นะว่าทำไมปีนี้กองนางสาวเชียงใหม่ถึงได้ส่งผู้ชนะนะฮะนางสาวเชียงใหม่มาลงประกวด Miss Thailand World นะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ย ในทุกปีเนี่ยคนที่คนที่ได้นางสาวเชียงใหม่เนี่ยก็จะไปเวที Miss Universe Thailand ถูกต้องไหมเนาะปีนี้ก็เลยดูดูแบบว่าดูแปลกๆนะพอ ออกอง Miss Thailand World ประกาศมาว่าอ่ะปีนี้จัดแน่นอนนะฮะกองนางสาวเชียงใหม่ก็ตุ้มเลยจ้ะปล่อยของตุ้มเลยจ้ะว่าฉันจะส่งนางสาวเชียงใหม่มาลงประกวด Miss Thailand World ในปีนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเดินเกมได้เดินเกมได้ถูกเหมือนกันแล้วก็เขาน่าจะซุ่มกันมานานพอสมควรนะฮะเนาะเพราะว่าก็มีรูปถ่าย portrait ใดๆปล่อยออกมาตุ้ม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 เลยแม่นะฮะอย่างเซตเนี้ยคุณผู้ชมชุดน้ำเงินเนี่ยนะฮะ อืม ยังไงก่อน นะฮะ ถ่ายรอปล่อยโดยการนี้โดยเฉพาะหรือเปล่า นะครับแล้วก็บอกว่าเซตเนี้ยการดูสวยมาก นะฮะ นางอารมณ์คล้ายๆกันแบบ ดาราช่องเจ็ดอะ ดาราช่องเจ็ดหน้าประมาณนี้นะคุณผู้ชม แล้วเรียกได้ว่าหน้านางก็คือมีความหวาน นะ คือดีเลยอะดีเลยตอบโจทย์เลย นะครับ ต่างๆเนี่ย นะฮะแล้วนางก็เป็นเอ่อเขาเรียกได้ว่าเรียนเภสัชนะฮะเรียนเภสัชอยู่นะฮะเภสัชกรนะครับเออแต่ก็ไม่รู้ว่ามีโครงการอะไรใดๆหรือเปล่านะกับ charity ใดๆหรือเปล่าที่ทำมาก่อนหน้านี้ไหมนะฮะทำไมถึงมาลงประกวด Miss Thailand World ได้นะครับ นะแต่ส่งไปเนี่ยอย่างที่บอกคือหน้านางก็มีความเป็นดาราช่องเจ็ดนะแม่ความหวานได้ๆนะ เนี่ย ไป cast เป็นดาราช่องเจ็ดได้เลยอะนะนางเอกได้เลย สวยเนี่ยโอ้ ตาแบบหวานมากคุณผู้ชม นะฮะ เออเอาสิ จับมือกับมิเรียมได้ไหม จับมือกับมิเรียมได้ยัง ได้อยู่ ได้อยู่นะฮะต้องได้นะความหวานเนี่ยคือแบบ ไม่แพ้ไม่แพ้มิเรียมก็จะแบบว่าหวานแบบสไตล์ฝรั่งนะฮะ ส่วนการก็จะหวานแบบว่าสไตล์เหนือๆสไตล์ไทยๆสไตล์ดาราประมาณนั้นนะฮะเออ นะรอเชียร์นะฮะว่าจะมาปากันจริงๆหรือเปล่าสำหรับมิเรียมนะฮะการแล้วก็ซามีน่านะครับแต่การเนี่ยมาล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน Miss Thailand World นะครับอ่าพูดถึงนางสาวเชียงใหม่นะเวทีนางสาวเชียงใหม่ก็ส่งอีกคนนึงยุยี่เหมือนกันนะยุยี่ก็ไปประกวดเวที Miss Earth Thailand นะครับปีนี้ Miss Earth Thailand ก็คือมีการจัดการประกวดขึ้นเหมือนกันก็ส่งยุยี่ไปประกวดนะฮะเนาะก็ไม่รู้ว่าปีนี้กองนางสาวเชียงใหม่จะส่ง Miss Universe Thailand ไหมนะฮะและถ้าส่ง Miss Universe Thailand เนี่ยจะส่งใครนะอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะเพราะว่าคนชนะก็ไปเวที Miss Thailand World แล้วถูกต้องไหมฮะ นะครับนะอ่ะประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดตการประกวดเวที Miss Thailand World นะฮะการอัปเดตมิเรียมการอัปเดตผู้เข้าประกวดที่จะมาลงเวที Miss Thailand World นะครับยังไงกันบ้างนะรอลุ้นว่าปีนี้กระแสเวที Miss Thailand World จะมามากน้อยขนาดไหนนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าถ้านางงามตัวปังๆไม่มาลงเนี่ยนะกระแสเวทีกลิบทันทีคุณผู้ชมกลิบทันทีนะฮะนะมาลุ้นกันว่าจะตัดสินวันไหนนะฮะใครจะสมัครบ้างนะครับอย่างที่บอกไปรอลุ้นแบบ อีกเปลาะหนึ่งนะอีกเปลาะหนึ่งนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะใครชอบกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้กันด้วยนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับน้ำผลไม้นะฮะ Feel Fruity นะฮะทานแล้วรู้สึกว่า Feel Good นะครับไปสั่งซื้อกันได้นะฮะตามลิงก์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันนะฮะในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ